โหหัวไหล่ยานี้เสียกับหัวเด็กเลยค่ะ วันนี้สุดยอดเลยค่ะ เห็นหมอกเต็มเลยค่ะ เชสเซ็นเตอร์ โอ้ยเมื่อกี้เห็นระบองดังโชว์ด้วยอ่ะมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว จะเป็นลม
วันนี้เราอยู่ที่ Citadel Outlet ครับ
เตรียมพบกับทริปใหม่นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะมีทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกเลยนะคะแต่ช่วงนี้ค่ะแนะนำให้ทำวีซ่าก่อนเลยเพราะว่าคิวยาวมากๆเลยค่ะสนใจทำวีซ่าค่ะ add ไลน์ขอรายละเอียดได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
เรายังคงอยู่ในเพลย์ออฟรอบ 2 อยู่นะครับ เมื่อวานเราชมสายล่างครับ การต่อสู้ของทีมอันดับ 2 กับทีมอันดับ 3 วันนี้เรากลับขึ้นมาสายบนกันบ้างนะครับ เป็นการต่อสู้ของทีมอันดับ 1 กับทีมอันดับ 4 ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันออกหรือฝั่งตะวันตกก็ตาม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรา 2 คนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเองนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ประเด็นสำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราถ่ายทอดให้ทุกคนฟังแน่นอน ขอบคุณทุกการติดตามพวกเรา 2 คนทุกวันทุกคืนเลยนะครับ ช่วยกด sub เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม มุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกันครับ เรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน TNT แล้วก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision กับ NBA App ครับผู้ถ่ายทอดยังถูกลิขสิทธิ์ในประเทศไทย ทีมอันดับ 1 ของฝั่งตะวันออกนะครับ Miami Heat เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอันดับ 4 Philadelphia 76ers เกม 1 ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ Sixers จะไม่มีโจเอล Embiid นะคะเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่เบ้าตาค่ะแล้วก็การกระทบกระเทือนทางสมองทางทีมเนี่ยเลือกที่จะใช้เดอังเดรจอร์แดนขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรกในขณะที่ Miami Heat ค่ะวันนี้พวกเขาไม่มีคายลาวรี่เช่นเคยค่ะจากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังทางทีมเนี่ยก็ยังคงใช้เกฟวินเซนต์ขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรกเปิดเกมมาค่ะทุกอย่างเลยนะคะเหมือนเป็นของ Heat เลยค่ะทั้งวงในนะคะที่โดนแบม อเดบโยอัดค่ะระยะกลางเนี่ยก็โดนจิมมี่บัตเลอร์รวมไปถึงวงนอกค่ะที่ได้พีเจทักเกอร์แล้วก็เกฟวินเซนต์ Miami Heat เนี่ยออกนำ2หลักแต่หัววันแต่ว่า Sixers ค่ะพวกเขาก็ไม่ยอมให้โดนอัดแต่ฝ่ายเดียวนะคะ James harden ค่ะทั้งยิงเองนะคะแล้วก็คุมทีมไล่ตามมาทรงเกมของ Heat ที่เหนือกว่าค่ะยังคงต่อเนื่องไปถึง quarter ที่2ค่ะทางการ rebound และการเก็บแต้มรอบๆห่วงนะคะที่ทำได้ดีกว่าค่ะรวมไปถึงทัพสำรองที่นำโดยไทเลอร์ฮีโร่แต่แล้วจู่ๆเกมของ Heat ก็แผ่วไปทั้งวงในแล้วก็วงนอกนะคะรวมไปถึงเกมรุกแล้วก็เกมรับค่ะเต็มไปด้วยการ turnover เจอ Sixers เนี่ยไล่ run 19-7 ค่ะจบครึ่งแรกเนี่ยนะคะ Sixers กลับมานำ1แต้มเฉยเลยค่ะพอเข้าสู่ครึ่งหลังในช่วงแรกเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยคงสู้กันได้ดีนะคะ Heat พยายามเน้นโจมตีวงในโดยบาม อเดบโยในขณะที่ Sixers พวกเขาก็ได้เกมบุกที่ดีของโทเบียสแฮร์ริสทั้งการยิงระยะกลางแล้วก็การยิง 3 คะแนนแต่ก็เป็น Heat ค่ะที่มีความสมดุลมากกว่าทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะคะรวมไปถึงทัพหลักแล้วก็ทัพสำรองค่ะไม่นานเขาก็สามารถครองการนำแล้วก็ครองโมเมนตัมของเกมไทเลอร์ฮีโร่เนี่ยยิง รัวๆเลยนะคะ Sixers เนี่ยไล่อย่างไรก็ไม่ไหวค่ะ ก็เป็นไปตามคาดนะคะ Heat คว้าชัยชนะไปได้แบบไม่ยาก และผลงานของผู้เล่นในทีม Philadelphia 76ers ได้โทเบียส แฮร์ริส 27 แต้ม 6 rebound 1 assist เขามีเกมที่ดีเต็มที่แล้วค่ะ ไทริส แม็กซี่ 19 แต้ม 2 assist ยิงไม่ดีเลยค่ะวันนี้ ไมอามี่ฮีทได้ไทเลอร์ฮีโร่ 25 แต้ม 1 rebound 7 assist ยังคงเฉียบคมในฐานะเต็งหนึ่งสำรองแห่งปี แบม อเดบโย 24 แต้ม 12 rebound 4 assist งานเบาตามคาดนะคะ ไม่มีโจเอล Embiid ค่ะ จบเกมไมอามี่ฮีทเอาชนะ philadelphia 76ers ไปได้ไม่ยากค่ะ 106-92 ขึ้นนำซีรีส์ 1-0
สำหรับ Sixers ณ เวลานี้เนี่ยนะครับไม่มีเรื่องไหนสำคัญเท่ากับอาการบาดเจ็บของโจเอล Embiid แล้วล่ะครับ ตัวของเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่เบ้าตานะครับแล้วก็มีอาการกระทบกระเทือนทางสมอง พอไม่มีโจเอล Embiid แบบนี้เนี่ยเป็นปัญหาของ Sixers อย่างแท้จริง เพราะว่าตัวของโจเอล Embiid ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็น 1 ใน 3 Finalist ในการคว้า MVP ในฤดูกาลปกติเลยนะครับณเวลานี้กำลังรออยู่นะครับว่าใครจะคว้า MVP ของฤดูกาลนี้ไปครอง เท่านั้นยังไม่พอตัวของโจเอล Embiid ในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นราชาทำแต้มของลีกด้วยนะครับดังนั้นการที่ขาด Embiid ไปเนี่ยไม่มีสิ่งไหนมาทดแทนให้กับ Sixers ได้แน่นอน และเพื่อนๆลองดูนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยยามใดก็ตามที่ Sixers ไม่มี Embiid อยู่ในสนามเนี่ยทีมของพวกเขาชนะแค่ 6 แพ้ไป 8 และในเกมวันนี้ก็เป็นเกมที่ 9 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้เนี่ยนะเพื่อนๆจะไม่เห็นโจ Embiid นั่งอยู่ข้างสนามนะครับเพราะเขาไม่ได้ร่วมเดินทางมากับทีมนั่นหมายความว่าเกมหน้าก็ยังไม่มีโจเอล Embiid แน่นอนทั้งทีม Sixers เนี่ยได้แต่คาดหวังนะครับว่าตัวของเขาจะสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้ในเกมที่ 3 และก็ 4 เป็นต้นไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวของ Embiid เนี่ยต้องผ่านการทดสอบ Concussion Protocol ก่อนนะครับหรือว่ากระบวนการการกลับมาลงสนามทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง สิ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทางบ้านเขาเนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับแตกต่างกับบ้านเรา ส่วนตัวแอดมินเนี่ยนะครับที่เดินทางพาแฟนบาสไปดูเกมการแข่งขัน NBA ที่อเมริกาเนี่ยก็มีครอบครัวหนึ่งครับเป็นครอบครัวคุณหมอ เขาได้พูดถึงความสำคัญเกี่ยวกับ concussion เนี่ยแหละครับซึ่งณเวลานี้เนี่ยทางบ้านเราเนี่ยครับเริ่มมีการอบรม เริ่มมีการสั่งสอนเริ่มให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากขึ้นเยอะเลย จุดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาของบ้านเรา ทีนี้กลับเข้ามาสู่เกมครับในยามที่ Sixers ไม่มี Embiid อยู่แบบนี้เนี่ยแน่นอนคนที่แฟนๆเนี่ยคาดหวังเหลือเกินนะครับที่จะต้องก้าวขึ้นมาสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมให้จงได้นั่นคือ James Harden แต่ในเกมวันนี้เนี่ยก็ดูแล้วเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยคงไม่มีโอกาสได้เห็น James Harden ในร่างที่อยู่ใน Houston Rockets อีกแล้วล่ะครับเพราะว่าการข้ามที่มีประสิทธิภาพนะครับการลุยเข้าไปเอาฟาวล์การยิง 3 คะแนน step back ล่างพลางเคราเนื้อทองเรียกว่าเคล็ดวิชาต่างๆของ James Harden เนี่ยหายไปเลยนะครับความกระฉับกระเฉงความน่ากลัวต่างๆเนี่ยวันนี้ยังไม่เห็นจาก James Harden เท่าที่ควร เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ที่ James Harden เนี่ยย้ายมาอยู่กับ Sixers เราไม่เห็นโอกาสที่ James Harden มีการพยายามยิงเนี่ยมากกว่า 20 ครั้งในเกมเลยนะครับอย่างในเกมวันนี้เนี่ยนะครับเขาพยายามยิงเพียงแค่ 13 ครั้งเท่านั้นเอง หนักกว่านั้นก็คือพยายาม assist ให้กับเพื่อนนะครับวันนี้ 10 ครั้งเนี่ยที่ส่งมาให้เพื่อนยิง 3 คะแนนเนี่ยกลายเป็นว่าเพื่อนยิง 3 คะแนนไม่ลงเลยสักลูกที่ james harden เขาจ่ายไปนะครับพอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับเกมบุกของ Sixers เนี่ยดูสเปะสปะไปหมดเลยไทริสแม็กซี่เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ควรจะต้องก้าวขึ้นมาเสริมกับร่วมกับ james harden ในยามที่ทีมของพวกเขาไม่มี Embiid แบบนี้ แต่ในเกมวันนี้กลายเป็นไทริสแม็กซี่ที่มีความเร็วโดดเด่นนะครับการเล่นเกมสวนกลับหรือจะเป็นการยิง 3 คะแนนที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ วันนี้ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน กลายเป็นโทไบอัสแฮร์ริสเนี่ยนะครับที่คอยแบกทีมในการทำแต้มไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางนะครับการยิง 3 คะแนนการเก็บฟาวล์ต่างๆ วันนี้ถือว่าโทไบอัสแฮร์ริสเนี่ยเขามีเกมส่วนตัวที่ดีมากๆแล้วล่ะครับในส่วนของกลยุทธ์ตำแหน่งเซนเตอร์ที่ด็อกริเวอร์เขาพยายามนะครับเราเห็นกันชัดเจนเลยว่าเขาเลือกเดียงเดรจอร์แดนลงสนามก่อน แล้วก็ตามด้วยพอลรีดพอลมิลแซปอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยลงมาเผาเวลามายืนเป็นเซนเตอร์นะครับช่วยทีม rebound ช่วยอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ไม่ได้ผลแน่นอนครับเพราะว่าเสร็จแบมมาเดบโยทุกคนเลย วันนี้เกมของแบมมาเดบโยเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับพอ Sixers ไม่มี Embiid แบบนี้ หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของด็อกริเวอร์เขาก็บอกนะครับเขาทราบดีว่าแฟนๆรวมไปถึงสื่อเนี่ยไม่ค่อยโอเคกับการที่เขาเดียงเรจอร์แดนลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่แรกเลย และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับถ้าเกิดใครที่มองลงไปลึกๆในเกมเนี่ยจะเห็นเลยว่าในยามที่ไม่มีเดียงเรจอร์แดนอยู่ในสนามเนี่ยเกมของ Sixers ไหลลื่นกว่า และก็มีผลเป็นบวกที่มากกว่า แต่ตัวของด็อกริเวอร์เองเนี่ยครับเขาก็ยังคงยืนยันว่าจะเลือกใช้เดียงเรจอร์แดนเริ่มต้นแบบนี้ เพราะว่าทุกคนในทีมเห็นพ้องต้องกันนะครับแล้วก็เชื่อมั่นเชื่อมือในการเล่นของเดียงเรจอร์แดนเมื่อด็อกริเวอร์ที่เป็นหัวหน้าโค้ชเขาว่าแบบนั้นนะครับแฟนบาสอย่างพวกเราก็ต้องติดตามชมกันต่อไปครับแต่นั่นถือว่าเป็นเรื่องเล็กครับเรื่องใหญ่ก็คือผลงานของ james harden ไทริสแม็กซี่แบบนี้ ทั้ง 2 คนนี้นะครับขั้นต่ำเลย จะต้องมีอย่างน้อยคนละ 25 แต้มนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยต้องการให้ james harden มีระดับอย่างน้อย 35 แต้มขึ้นไปครับไม่อย่างนั้นเนี่ย Sixers ลำบากแน่นอน เพราะว่าเพื่อนๆลองดูในเกมวันนี้นะครับนอกจาก 3 คนที่บอกนะครับ james harden ไทริสแม็กซี่แล้วก็โทเบียสแฮร์ริสเนี่ยคนอื่นๆในทีมเนี่ยไม่มีใครทำแต้มถึง 2 หลักได้เลยนะครับดังนั้นเรามาติดตามชมกันนะครับว่าพวกเขา 3 คนในยามที่ไม่มีโจเอลเอมบีดเนี่ยจะมีผลงานเป็นยังไงในเกมที่ 2 ถ้าเกิดตามก่อน 2-0 เนี่ยลำบากมากๆแล้วล่ะครับหันไปดูในส่วนของไมอามี่ฮีทกันต่อนะครับใช่ว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเพราะว่าจิมมี่บัตเลอร์เองเนี่ยเขาก็มีอาการบาดเจ็บที่เข่ารบกวนอยู่ตลอดเลยที่เราเห็นเขาเล่นทำการแข่งขันอยู่รวมไปถึงคายลารีที่วันนี้ก็ไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้เนื่องจากเจ้าตัวยังคงต้องฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังอยู่นะครับแม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยทาง Sixers จะไม่มีโจเอลเอมบีดก็ตามแต่หัวหน้าโค้ชของไมอามี่ฮีทนะครับอย่างเอริกสโปรสตาเนี่ยเขาไม่เคยประมาททีมตรงข้ามเลยนะครับเพราะว่าในฤดูกาลปกติเนี่ยในเกมที่ไม่มีโจเอลเอมบีดไม่มี james harden เนี่ยทาง Sixers ก็มีโอกาสที่จะเอาชนะไมอามี่ฮีทมาแล้วนะครับดังนั้นในเกมวันนี้เราจึงเห็นเลยครับตั้งแต่เปิดเกมมาเลยเนี่ยพวกเขาเน้นมากๆเลยเน้นเกมรับใส่ james harden เอาพีเจทักเกอร์นี่แหละเข้าไปสิงร่างเลยครับตามตลอดทั้งเกมตามตลอดเต็มคอร์ตไป full court pressure ไปเลยเท่านั้นยังไม่พอยังมีจิมมี่บัตเลอร์คอยซ้อนอีกนะครับแต่เกมวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าทางไมอามี่ฮีทเนี่ย run แผนเกมบุกหลักๆแล้วเนี่ยผ่านแบมมาเดบโย ก็เลยทำให้งานของจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยวันนี้เบานิดหนึ่งเขาก็คอยยิงระยะกลางช่วยเกมรับเก็บฟาวล์บ้างช่วย rebound ต่อเนื่องต่อไปครับแต่หลักๆแล้วในเกมวันนี้เนี่ยก็ได้แบม อเดบโยเนี่ยครับเหมือนเป็นเกมซ้อมมือ วันนี้จะเอาเดียงเรจอแดนจะเอาพอลรีจะเอาพอลมิลแซปหรือจะเอาใครก็ตามเนี่ยวันนี้แบม อเดบโยกินเรียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการหมุน hook ทำแต้มนะครับยิงระยะกลางเคาะเข้าไปทำแต้มเรียกว่าแบม อเดบโยวันนี้เนี่ยโดดเด่นเหลือเกิน วงในของ Sixers เจอแบม อเดบโยป่วนเนี่ยลำบากแล้วนะครับยังมาเจอการเล่นของไทเลอร์ฮีโร่ในวันนี้อีกไทเลอร์ฮีโร่ในวันนี้เนี่ยแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขาคือว่าที่ครับเรียกว่าว่าที่สำรองยอดเยี่ยมแห่งปีเลยดีกว่า เพราะว่าลงมาแป๊บเดียวเองนะครับกดแต้มเป็นว่าเล่นเลยไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนนที่แบบมั่นใจเฉียบคมเหลือเกิน ประสิทธิภาพเนี่ยสูงส่งมากๆเลยนะครับการยิง field goal ระดับ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์การยิง 3 คะแนนก็แตะระดับ 60%เช่นเดียวกันเบ็ดเสร็จจัดไป 25 แต้มนะครับก็เลยทำให้เขาสามารถทำระดับอย่างน้อย 25 แต้มในการแข่งขันเพลย์ออฟก่อนอายุ 23 ปีเต็มนะครับเป็นครั้งที่ 2 ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขาเอง มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมไมอามี่ฮีทครับเทียบเท่ากับเดเวนเวดนะครับปัจจุบันตอนนี้ไทเลอร์ฮีโร่เนี่ย 22 ปีกับ 103 วัน เขายังคงมีเวลามากมายเลยครับในการแข่งขันเพลย์ออฟปีนี้ เชื่อว่าไมอามี่ฮีทเนี่ยยังมีโอกาสเล่นอีกหลายเกม และก็มีโอกาสที่จะแซงหน้าเดเวนเวดก็เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมอยู่เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าไมอามี่ฮีทเนี่ยครองความเหนือกว่า แม้ว่าในช่วงท้าย quarter ที่ 2 จะโดน run มาบ้างนะครับแล้วก็โดน Sixers แซงขึ้นมาก่อนที่จะจบครึ่งแรกก็ตาม แต่เพื่อนๆลองมองดูนะครับในเกมวันนี้เนี่ยไม่มีทั้งคายลาวรี่การยิง 3 คะแนนวงนอกก็ไม่ค่อยจะดีกองทัพ undraft ของพวกเขาก็ยิง 3 คะแนนไม่ค่อยโอเคไม่ว่าจะเป็นอย่างแม็กซ์สตรูหรือว่าจะเป็นเกฟวินเซนต์เคเลบมาตินก็ตาม จริง ๆ แล้ว 3 คนนี้เนี่ยนะครับยิง 3 คะแนนค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับในฤดูกาลนี้ และยังมีดันแคนโรบินสันอีกหนึ่งคนที่วันนี้ก็ไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขัน ถ้าเกิดทุกคนมาพร้อมๆเนี่ยคนละสัก 2 ลูก 3 ลูก วันนี้เนี่ยน่าจะแต้มห่างกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นทรงเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยมันก็เหมือนว่าแฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยพอจะคาดเดาได้ครับว่าไมอามี่ฮีทเนี่ยยังไงก็น่าจะคว้าชัยชนะไปได้ มันก็เลยทำให้ดูนิ่งๆครับแต่จริงๆแล้วแฟนๆเนี่ยอยากจะเห็นนะครับว่า James harden เนี่ยจะระเบิดฟอร์มได้หรือเปล่า ถ้าเกิด James harden นิ่งแบบนี้เนี่ยยังไง Sixers ก็ไม่ไหวแน่นอนนี่คือสิ่งที่พวกเขารอติดตามชมเกมวันนี้ครับสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยนะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับในประวัติศาสตร์เพลย์ออฟเนี่ยครั้งที่ 3 ย้อนกลับไปปี 2011 นั้นครั้งแรกนะครับตอนนั้นเนี่ยไมอามี่ฮีทชนะ 4-1 แล้วก็มาเป็นครั้งล่าสุดนะครับปี 2018 ตอนนั้นเนี่ย Sixers ชนะไป 4-1 เช่นเดียวกัน ครั้งนี้จะเป็นยังไงเราต้องมาติดตามชมกันนะครับแต่ทีมไหนก็ตามครับในเพลย์ออฟรอบ2นะครับพูดถึงเฉพาะเพลย์ออฟรอบ2เท่านั้นเองถ้าเกิดขึ้นนำซีรีส์ไปได้แล้ว1-0เนี่ยโอกาสที่จะปิดซีรีส์ด้วยการคว้าชัยชนะเนี่ยสูงถึง 75% นะครับดังนั้นครับเราต้องมาติดตามชมกันแล้วละครับว่า Sixers เนี่ยจะสามารถตีเสมอซีรีส์ได้หรือเปล่าหรือจะโดนทาง Miami Heat เนี่ยขึ้นนำไปก่อน 2-0 เรามาหาคำตอบกันครับเป็นเช้าวันพฤหัสนะครับ 6:30 นเวลาเดิมแบบนี้เลยครับ
ดูแล้วเนี่ยก็เป็นไปอย่างที่แอดมินเอพูดเลยนะคะ ถ้าหากว่า Sixers เนี่ยยังคงไม่มีโจเอล Embiid แล้วก็ James harden เนี่ยไม่สามารถระเบิดฟอร์มค่ะทำแต้มระดับอย่างน้อย 35 แต้มได้เนี่ยโอ้โห โอกาสที่จะคว้าชัยชนะจากไมอามี่ฮีทเนี่ยยากเลยทีเดียวค่ะ
ยากครับ
เพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่นี่ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ